ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Need for Speed Heat นะครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมกล้องให้กับเกมนี้กันให้มันแบบสนุกยิ่งขึ้นนะ ลองดูลองดูมา อันนี้ผมลง mod มาแล้วนะครับผม คือเขาบอกว่ามันเอามาจาก Pro Street กับชิปนะครับผมชิปภาคแรก มุมกล้องมันจะสั่นเยอะนะฮะเวลาเร่งความเร็วสูงๆ เวลาแบบ ความเร็วมันเกิน300อ่ะมันจะดูแบบน่ากลัวมัน เหมือนกำลังขับเป็นนรกอ่ะ มันโหดขนาดนั้นเลยคนสร้างอ่ะเขาเขียนไว้แบบนั้นนะครับผมเท่าที่เห็นนี่ก็ นรกอยู่นะก็ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะครับมัน อันนี้ยังไม่ได้กดในตัดเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราลองมากดในตัดกันดูไหม มันน่าจะ น่ากลัวน่าดูเลย โอเคครับผมมุมกล้องก็เอียงด้วยนะ กูต้องเอียงคออีกแล้วเนี่ยมาลองกดในตัดดูครับ วู้ฮู้ โอ้ยยืดโอ้ยหลังติดเบาะหลังติดเบาะท่านผู้ชม โอ้ย เหมือนจรวดอะ อีโวแบบจรวดอะเอ้ย โคตรชอบเลยมุมกล้องแบบนี้นะครับผมอุ้ยมันว่ะถ้าไปแบบเป็นรถพวก ซุปเปอร์คาร์ hypercar นี่น่าจะแรงน่าดูนะอีโวตัวนี้ผมมันไม่เต็ม max อะต้องไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวเราไปเล่น สัก 2-3 สนามไหม เฮ้ย ลืมเลย ตอนกลางคืนไง มันน่าจะน่ากลัวไหมวะ เฮ้ยมันเว้ยเสียวเดี๋ยวมาลองกันว่าตอนคืนมันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่เดาว่าน่าจะแบบเหมือนพุ่งเป็นนรกอ่ะมันเร็วอ่ะมันเร็วมากเลยอ่ะ โอเคกลับรถครับผมมา เดี๋ยวลองกดในตัดเลยนะ รอทางตรงก่อน มุมกล้องมันจะยืดนะครับผมต่างจากปกตินิดนึง ไปกดเลยในตัด โอ้โห ยืดหลังติดเบาะหลังติดเบาะคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตรเร้าใจโอ้เร้าใจมากเป็นมุมกล้องที่แบบ ดึงอะดรีนาลีนในการเล่นมาเยอะ สนุกอ่ะไหนลองใหม่ดิกดในตัดไป โอ้โห หลังติดเบาะหลังติดเบาะ โอ้แรงแรงรถมันแรง อุ้ยโทษโทษ รถแรงจัด รถแรงจัดคุณผู้ชมรถแรงมาก มือสั่นเลย มือสั่นเลย มือสั่นเลยคุณผู้ชม คือแบบ แม่งโหดมากมุมกล้องนี้ โอ้ย นั่นไง มองยากด้วย โอ้โหดโหดโหด กล้องเอียงด้วยนี่ว่า อือหือ ไป วู้ฮู้ลอย โคตรมันเลย มันเกร็งอ่ะ มันแบบเกร็งแบบอัตโนมัติอ่ะ เกร็งมือนะครับผม แบบเกร็งมากเลย เฮ้ย ตำรวจอยู่ข้างหน้า อันแน่คุณตำรวจ อันแน่แน่จะจับผมเหรอ ฮ่าฮ่า ฮ่าจะจับผมเหรอ จ่ายตังค์เลย <laughs> ไปเอารถแบบ 400 บวกมา ซุปเปอร์คาร์เอารถอะไรดีครับ <laughs> นี่ผมเอารถไปแต่ง ตลกอ่ะเนี่ย ลองก่อน ลองก่อน เราต้องลองก่อนท่านผู้ชม ถ้ามันดีเราจะเล่นคันนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ดีเราก็จะเปลี่ยน เสียง ภาคฮีนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง วู้ฮู้ อย่าดิฟ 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 โอ๊ย โอ้โห เสียง mod UNITE อ่ะ ภาค Heat อ่ะ ดีสุดแล้ว ตั้งแต่ผมเล่นมานะ ภาคอื่นนี่เทียบไม่ค่อยติด unbound เกมปกติมันสวยอยู่แล้วไง มันก็เลยไม่ค่อยต่าง แต่ภาค Heat นี่การเปลี่ยนแปลงมันเห็นได้ชัดนะ ภาค Heat เป็นภาคเหมือนเกมแม่งสร้างไม่เสร็จอะ <laughs> จริงๆนะ original อะเหมือนแม่งสร้างไม่เสร็จอะ ต้องมี mod มา ช่วยเล่นอะถึงจะน่าเล่น เปลี่ยนรถดิ เปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถดิ เปลี่ยนรถดิ เอารถคันอื่นบ้าง นี่มาลองรถคันนี้กันบ้างนะครับผม รถคันนี้แบบ คนไม่ค่อยเล่นนะ ผมไม่เคยเห็นคนไหนเขาเล่น แม้แต่ยูทูบเบอร์ก็เหอะ เป็นรถที่แบบ สวยนะ เท่นะเนี่ย เอาจริงถ้าแต่งอะ ไหนลองดิ โอ้โห โห แรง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  โอ้แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น น่ากลัวอยู่นะ รถคันนี้น่ากลัวอยู่นะครับ ทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชม โอ้ เฮ้ยดีว่ะ อุ้ย กดในตาติ วู้ฮู้ แอะโอ้ มันชอบมี NPC มาดักเซ็งว่ะ บางคนก็ไม่ชอบมุมกล้องสั่นแบบ Pro Speed นะ เล่นยาก พอหอมปากหอมคอละรถคันนี้ แต่รถมันเท่นะ คนไม่ค่อยเล่นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน กลับบ้าน โอเค เดี๋ยวผมไปหารถ คันสุดท้ายนะครับผมที่จะ เอาไปเล่นกับบอทนะ โอเคครับผมได้รถที่จะประจำการแล้วนะครับ นั่นก็คือปากานี่ซอนด้านะครับ ไม่ใช่ <laughs> คนละคัน คันนี้คือปากานี่อะไรนะ มันคือปากานี่อะไรนะฮอยฮอยโอ้ยอ่านยาก <laughs> นั่นแหละมันคือปากานี่นะครับผม แต่พอผมไปลงเสียง mod ซอนด้ามา เฮ้ย เรามาฟังเสียงกันโหแต่ เสียงแม่งโหดอยู่นะ เสียงโหดจัด โอ้แสบหูด้วย บอกตามตรง แสบหูไปพี่ โอ้ผมว่าผมไปปรับให้มันดีกว่านี้หน่อย แสบหูเกิน ประมาณนี้นะครับผม พอละพอละ แสบหูเกินเมื่อกี้ จริงๆมันปรับได้นะคุณผู้ชมนะ ถ้ากล้องมันสั่นเกินไปแนะนำให้ปรับสัก 300 นะครับ มาที่ตรง driving ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมปรับเป็น 400 ก็ปรับให้มันลงหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ แต่ว่าเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า คือถ้ากล้องสั่นเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหม มันมองไม่เห็นทางนะ แต่ชอบความต้องเอียงคอเนี่ย <laughs> เหมือน unbound เลย unbound มันก็ต้องเอียงคอนะคุณผู้ชม ผมจำได้ เพราะผมเล่นมา ตรงนี้ Raptor ไป โหขนาดรถเฉียวเมื่อกี้แม่งสั่น ไป เล่นเลย อย่ารีรอและอย่าช้า ไป แม่งก็เร็วนะ 400 กับไอ้พวกนั้นน่ะดูดิดูดิ เอียงคอก่อน เอียงคอก่อนคุณผู้ชม เอียงคอ <laughs> เอียงคอ เอียงคอไปทางขวาครับ เอียงคอไปทางซ้ายครับเอียงคอทางขวาก็ได้ จะเอียงอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยเก็บในตัดไว้ใช้ตอนทางตรงดีกว่า ไม่มันป่ะ 370 เดี๋ยวรอดูทางตรงนะ เดี๋ยวต้องมีคนถามพี่ทำไมไม่เล่นทางพวกแบบ ทางไกล เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห แค่นี้ก็ สุดแล้ว คุณผู้ชม โอ้ยหลังติดบอกครับ โคตรมัน แค่นี้ก็ สุดอะ ถ้าวิ่งแบบโดยไม่ต้องเบรกว่าน่าจะแบบ โหดน่าดูมุมกล้อง รอบที่2โอ้โหใช้เวลาแป๊บเดียว1นาทีต่อรอบ1นาทีเองนะ โคตรไว เดี๋ยวรอ แบบทางตรงดีกว่า เราจะ เล่นกันต่อนะทางตรงเหลืออีกนิดนึงแล้วเลี้ยวขวาครับผม ถึงตรงนี้ เหยียบเบรกครับ เลี้ยวขวาครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับเอ้ยรถอย่าดิฟดิ แล้วก็กดในตัดครับผม บูท โอ้ย โอ้ หลังติดเบาะหลังติดเบาะหลังติดเบาะ365ครับผมหลุดกูหลุด checkpoint ใช่ไหม เอาไม่หลุดโอเค นึกว่าหลุด โอ้โห มัน บอกคำเดียวโคตรมันเดี๋ยวลองไปตอนกลางคืนบ้างดีกว่าน่า จะโหดอ่ะ อันนี้มันตอนกลางวันไง กลางคืนมันจะ มีเส้นทางไอ้นั่นอยู่รอบเมืองนะฮะผมจำได้ แล้วก็ไม่ต้องเบรกด้วยมั้งดูท่าทาง หรือไม่เอาดีวะอันนั้นมันนานไปปะ <laughs> แข่งรอบเมืองแม่งรอบไป10 นาทีเลยนะ ไอตอนกลางคืนนะมันจะมีแข่งรอบเมืองอยู่ เดี๋ยวผมหาสนามที่แข่งในเมืองดีกว่าหนุกๆไปกดบูทครับหลังติดเบาะอีกรอบนึง โอ้ย300แล้ว ภาพอย่างยืด โอ้นี่แหละ Sense of Speed โคตรมัน ใครไม่สนุก ผมนี่แหละสนุก 500 เมตร มันมี ในตัดแบบ ที่กดครั้งเดียวแล้วก็ โอ้ยาวๆเลยนี่จำได้ เฮ้ยที่หนึ่งชิวๆที่หนึ่งชิวๆ โอ้ยที่หนึ่งชิวๆครับ ก็เล่นกับบอทอะ <laughs> เฮ้ยไปตอนกลางคืนดีกว่าคุณผู้ชมไป กด N เลย มาละ ไปให้มันไปกันก่อน รถเราแรงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวตอนนี้ผมอยู่อันดับที่8ครับ เลี้ยวซ้ายไปครับ เอียง คอเอียงคอ ปึ๊บ โอเค โอ้ยบอดเกะกะ หลบได้รุ่นใหญ่จะเดินน้องมาแล้ว เส้นทางแห่ง ความสวยงามความเท่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้มันคืออะไรกัน โอ้โห หยุดหายใจไปชั่วขณะเมื่อกี้ พูดไม่ออกเลยเมื่อกี้ อยู่ในอุโมงค์อ่ะเหมือนจะ warp อ่ะ เหมือนรถมัน warp อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้วแบบ ลองใช้ในตัดอันเดียวไง มีอยู่ ที่แบบกดแล้วไม่ต้องกดค้างแบบเนี้ยโอ้โห เกร็งมือแล้วเนี่ยเกร็งแต่มันมาก สนุกมากแต่เกร็งไม่ไหวแล้ว เอ้ยเบรกโอ้ยโอเค ฮึบฮึบฮึบ โอ้ทางมืดมืดมืด มืดโอ้ยมืดมืดมืดครับมืดมืดมากครับเมื่อกี้ แต่เวลากดในตาแล้วโอ้โหแรง โอ้โห โอ้ยโอ้ยกูรอดได้ยังไง ได้ยังไง ฮะ เมื่อกี้รอดแบบงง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 ครับเมื่อกี้รอดเฉย ไม่ชนอะไรเลย เป็นไปได้ บ้า มากโอเคเดี๋ยวไปลองไอ้นี่ดีกว่าผมอยากลองไอ้ ในตัดแบบกดครั้งเดียวแล้วพุ่งทะยานสู่ ดวงดาว ขั้นแรกเปลี่ยนในตัดก่อนครับ จาก burn เป็น power shot warp ก่อนอันดับแรก <laughs> warp ก่อน เราต้องมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกดนะเดี๋ยวกดนะ กดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห โคตรแรงเฮ้ย <laughs> โหสัมผัสใหม่อีกรอบได้ไหม <laughs> โอ้ย มันจัดเลยเมื่อกี้ โอเคในตาฉันพร้อมแล้วนะ ได้เวลาเล่นชวย มา อีกรอบนึงคุณผู้ชมโคตรมันเลยเมื่อกี้คือแบบ เหมือนหลุดโลกเลย กดในตัดครับ โอ้โห ว้าว โคตรมัน หลุดโลกอ่ะ ดู ลงน้ำลงน้ำอย่าลง เกือบเอ๊ะเราลองแบบ 700% ไหมคือเขาบอกว่า 700% มันจะโหดมากเลยนะ600แล้วกัน600แล้วกัน700มันก็เกินไป600นะครับกล้องมันจะสั่นแบบงึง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  พร้อมแล้วโอ้โห เดี๋ยวกล้องแม่งสั่นแบบ สั่นเกินพี่ สั่นแบบโคตรน่ากลัว ดูมันสั่นดูมันสั่น อะไรคุณตำรวจจับผมไม่ได้หรอก คุณในตัดไป โอ้โห นี่คือกล้องสั่นระดับ 600% เลยนะ ตอนแรกก็300 400อยู่หรอกนี่600เลยนะครับ เฮ้ยโอ้โหหลบ โอ้โหคุณหลบได้ยังไงเนี่ย หลบได้ยังไงผมหลบได้ยังไง เกรงเกรงเก่งแล้วครับเก่งเกรง อีกรอบหนึ่งได้ไหม ในตันมาแล้วในตันมาแล้วโอ้มองไม่เห็นทาง ไป วู้อะอะเออเออเออลอย อ้าว โอ้ หมดฟิลเลย มันลอยอ่ะโอ้ยมันโอ้สนุกสนุกขากลับดิขากลับน่าจะได้นะในตัดกำลังมาครับในตัดไปย้อนสอนนี่เฮ้ยเพื่อความสนุกเว้ย ไป อึ๊บโอ้ยโอ้ยหลุดอุ้ย อุ้ยหลุดโลกอู้เฮ้ยหลุดเฮ้ยไปไหนไปลงน้ำจอม เอาหน้าจอมืดเลย <laughs> หน้าจอมืดเลย <laughs> ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะเจ้าเป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าใครที่ชอบ mod แบบนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดในใต้คลิปได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วส่วนใครอยากให้ผมเล่น mod อะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่กดก็กดให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับผมแล้วเจอกัน